สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ หลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะที่ ช่วยในเรื่องของ การเขาเรียกว่าทำมาหาเลี้ยงชีพหรือ ทำมาหากินนะครับนะที่ ลุงบุญส่ง ใช้มาแล้ว นะครับนะ ได้ผลนะครับนะ อย่างดีเยี่ยมครับนะที่ว่าได้ผลอย่างดีเยี่ยมนั้นลุงบุญส่งก็ อยากจะให้เห็นในเรื่องของ ประจักษ์พยานนะครับนะที่ลุงบุญส่งได้ทำมา ก็ ทำให้ลุงบุญส่งนั้น ประสบความสำเร็จนะครับนะในเรื่องของ การทำฟาร์มควายครับ ก่อนอื่นที่ลุงบุญส่ง จะยกในเรื่องของ ตัวอย่างในเรื่องของ การใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ ในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพครับ เพราะว่า ลุงบุญส่ง ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งศึกษาก็ยิ่งได้รับความรู้ได้รับในเรื่องของ เขาเรียกว่า ได้เจาะลึกไปในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับเพราะว่า เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่ง ไม่ค่อยที่จะเข้าใจในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าลุงบุญส่งก็ ก่อนอื่นลุงบุญส่งก็ขอให้ นะครับนะได้ชมบรรยากาศ ในเรื่องที่ลุงบุญส่งนำควายมากักพื้นที่ในเรื่องของฟาร์มนะครับนะ นี่ควายก็ ได้ เขาเรียกว่าได้และเล็มหญ้า นะครับนะซึ่งปีนี้ลุงบุญส่งไม่ได้หว่านหญ้านะครับนะก็เลย ทำให้ หญ้านั้น นะครับนะ ไม่มีหญ้าที่ที่หว่านนะครับนะก็เป็นหญ้าในเรื่องของ ธรรมชาตินะครับนะที่ ลุงบุญส่ง ได้กักควายไว้นะครับนะ ก็พอดีปีนี้นะครับนะฝน ตกนี่ก็ตก ปล่อยๆอยู่นะครับนะเพราะว่า ควายก็ได้และเล็มหญ้านะครับนะซึ่งถึงแม้ว่า จะไม่สูงยาวนะครับนะควายก็พยายามที่จะและเล็มเพื่อประทังชีวิตครับ อ่าก็พอดีฝนนะครับนะ ได้ เขาเรียกว่าได้ตกมาอันนี้ เป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับนะ ยังไม่ได้เจอแสงแดดเลยนะครับนะ ฝน ตกบ้างมากบ้างน้อยบ้างนะครับนะที่ ฟาร์มของลุงบุญส่งนะครับนะที่จังหวัดอุตรดิตถ์ นี่ก็เป็นในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าฤดูกาลนะครับนะที่ฝน ตกโดยต่อเนื่อง นะครับ ก็ทำให้ฟาร์มควายของลุงบุญส่งนั้นก็มีพอ นะครับนะหญ้าพอให้ควายและเล็มได้ลุงบุญส่งก็ออกตัดหญ้าไม่ได้ครับนะเพราะฝนตกนั่นเอง นี่คือที่ลุงบุญส่งนะครับนะ พยายามเผยแพร่ในเรื่องของ การใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาช่วยในเรื่องของการ ดำเนินเขาเรียกว่าทำมาหาเลี้ยงชีพครับ ลุงบุญส่ง วันนี้ก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของ ธรรมะนะครับนะ ที่ เป็นหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า คือย่อรวบรวบรัดมาสั้นๆง่ายๆและทำเขาเรียกว่า ปฏิบัติได้ผลจริงนะครับนะ ลุงบุญส่ง ก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของ การนำหลักศีลห้าและหลักในเรื่องของการควบคุมตัวเองนั่นเองนะครับนะ นี่คือในเรื่องของ ที่เราจะต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นได้สอนให้เรานั้นนะครับนะ เขาเรียกว่า ดำเนินชีวิต นะครับนะ ต้องควบคุมหรือ อ่า เขาเรียกว่า อายตนะหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับนะที่ เราจำเป็นที่จะต้อง อ่าควบคุมให้ได้ครับนะ อ่าเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่า อ่า การย่นย่อหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะ ทั้งพุทธพจน์และพระไตรปิฎกนะครับนะมารวมยอดอยู่ในเรื่องของเขาเรียกว่าสุญญตา หรือความว่างครับ นี่เป็นในเรื่องของที่เราจะต้องทำความเข้าใจและ นำมาปฏิบัตินะครับนะโดยต่อเนื่องเราก็จะนะครับนะเดินสู่ในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าดับทุกข์นะครับนะเพิ่มสุขนั่นเองนะครับนะถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของการควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้ว ก็ทำให้เรานั้น นะครับนะหลงทาง นะครับนะคิดว่าจะไปเรียน อ่า สำนักนั้นสำนักนี้หรือในที่โน่นที่นี่นะครับนะ อ่าพระพุทธเจ้าบอก ไม่จำเป็นนะครับนะสิ่งที่จำเป็นก็คือในเรื่องของการควบคุม นะครับนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับนะที่พุทธเจ้าพยายามสอนให้รู้และควบคุมในเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นก็คือในเรื่องของ อ่า ตาเห็นรูปเราก็ว่าสักว่าเห็นนะครับนะ อ่าเสียงที่ได้ยินนะครับนะเราก็สักว่าได้ยินเสียง นะครับนะ จมูกที่ได้รู้รสกลิ่นเราก็สักว่าได้ อ่า รู้รสกลิ่นนั้นนะครับนะ อ่า แล้วในเรื่องของ ใจนะครับนะที่สัมผัสในเรื่องของความรู้สึกเราก็ อ่า เป็นในเรื่องของความรู้สึกนะครับนะในเรื่องของ ใจนะครับนะในอารมณ์นั้นๆนะครับนะนี่คือในเรื่องของการควบคุม นะครับนะในเมื่อเราควบคุมในเรื่องของ อายตนะหก นะครับนะได้แล้วนั้นก็จะเกิดในเรื่องของเขาเรียกว่าสมาธิปัญญาเกิดขึ้นนะครับนะ ในในเมื่อมีปัญญาเราก็มีในเรื่องของการเขาเรียกว่า แก้ไขในเรื่องของ อ่า ปัญหาที่เกิดในเรื่องของ ความทุกข์ในเรื่องของด้านจิตใจของเรานั่นก็คือในเรื่องของ อ่าราคะโทสะโมหะนะครับนะให้ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆครับ ในเมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับนะในเรื่องของ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่สัมผัสในเรื่องของ อ่าการ ดูการฟังแล้วก็การในเรื่องของ อ่าลิ้มรสนะครับนะดมกลิ่นต่างๆนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของสัมผัสในเรื่องของทางอารมณ์ทางใจนะครับนะ เราก็ต้องอ่าพยายามควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะให้ อยู่ในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นปกติเพราะ เป็นปกตินั่นก็คือความเขาเรียกว่า ความสงบความ มีสมาธินะครับนะในเมื่อเรามีสมาธิเราก็มีปัญญา เมื่อมีปัญญานั้นเราก็สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของชีวิตของเรา นะครับนะสิ่งที่จำเป็นที่สุดนั้นก็คือฆราวาสนั้นจำเป็นที่จะต้อง ใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของ อ่า การเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้า นะครับรวบยอดมาในเรื่องของ อ่าการดำเนินชีวิตนั่นก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นครับ อันนี้ลุงบุญส่งนะครับนะก็ใช้ในเรื่องของประยุกต์ใช้ในเรื่องหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาปฏิบัตินะครับนะ จนลุงบุญส่งนั้น นะครับนะ อ่าก็ได้รับในเรื่องของ รสพระธรรมซาบซึ้งถึงในเรื่องของ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นครับ เพราะเมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่งยึดมั่นถือมั่นนะครับนะ อ่าก็เกิดความทุกข์ครับเพราะว่า อ่า การยึดมั่นถือนั่นมั่นนั้นมันก็ในเรื่องของ การ ถือว่าตัวเองมีตัวตนนะครับนะ ในเมื่อมีตัวตนนั้นก็มีในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวของตัวเองนะครับนะ จะทำอะไรนั้นก็นะพยายามเอาให้มากนะครับนะ พยายามไม่เพียงพอต่อในเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับนะได้เท่านั้นก็ยังไม่พอได้เท่านี้ก็ยังไม่พอเพราะเรายึดมั่นถือมั่นในเรื่องของตัวตนนั่นเองนะครับนะจึงทำให้เรานั้นไม่ถึงเขาเรียกว่าอมตะ หรืออมฤตธรรมอมตะนั้นก็คือความไม่ตายนะครับนะอมฤตธรรมนั้นก็คือในเรื่องของ อ่าธรรมนะครับนะที่ทำให้ไม่ตายในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ในเมื่อเราใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาดำเนินชีวิตในเรื่องของ อ่าการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับนะพระพุทธเจ้าบอกว่า ใบไม้ทั้งป่าทั้งดงนั้นนะครับนะ เราเก็บรวมยอดก็เพียงแต่ว่าเรากำใบไม้กำมือเดียวนะครับนะก็มาร่วมยอดอยู่ในเรื่องของ การไม่ยึดมั่นถือมั่นครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวตนโดยธรรมชาติ โดยหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเกิดมาก็มีแต่ตัวนะครับนะจากไปก็มีแต่ในเรื่องของ อ่าละทิ้งสิ่งที่เขาเรียกว่า อ่าความดีหรือความไม่ดีเอาไว้ในโลกนี้นะครับนะ อ่าถ้าเรา ไม่ยึดมั่นถือมั่นเราก็ จะพบแสงสว่างทางปลายอุโมงค์นะครับนะไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่า เราถ้าทำจิตว่างได้ ระยะหนึ่ง อ่าซึ่งเป็น อ่าเขาเรียกว่า อ่าฆราวาสนะครับนะซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นครับนะ ที่ปัจจุบันนี้ เราไม่มีจิตว่างหรือไม่มีใจว่างนะครับนะหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของกิเลสนั่นก็คือราคะโทสะโมหะหรือโลภโกรธหลงนั่นเอง นะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องพยายามฝึกครับฝึกทำทีละเล็กละน้อย ค่อยคลายในเรื่องของตัวตนและความเห็นแก่ตัวลงไป เราก็จะพบในเรื่องของความสุขนะครับนะมีมากขึ้นเรื่อยๆครับนะ นี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุงบุญส่ง ต้องพยายามเผยแพร่นะครับนะในเรื่องของ หลักพระธรรมนะครับนะอ่า หรือว่าหลักพระธรรมที่บ่งบอกในเขาเรียกว่าพระไตรปิฎก สี่หมื่นแปดพัน พระธรรมขันธ์นั้นเราก็ย่นย่อมาเพียงในเรื่องของ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับนะหรือเป็นสุญญตานั่นเองคือความว่างนะครับนะ นี่ลุงบุญส่งก็จำเป็นที่จะต้องเน้นนะครับนะและลุงบุญส่งก็อยู่ได้อย่างมีความสุขเอ่อความสุขมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับนะเพราะว่า เรารู้นะครับนะเพราะสิ่งต่างๆในโลกนี้ ไม่มีอะไรเป็นตัวตนทุก เขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คือความว่างครับ นี่คือลุงบุญส่งก็ให้ เขาเรียกว่าข้อคิดและหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ลุงบุญส่ง ก็จะนำเสนอหลักพระธรรมดีๆหรือ อ่าประสบการณ์ที่ลุงบุญส่งผ่านมาให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ